เลย นั่น
สายกาว
เออเดี๋ยวมันมามาเด้วางเลยคือ หันกันยังมาอยู่
บ่ติดบ่ติดเฮ็ดจั่งใดก็บ่ติด
เฮ้ย
บ่ติด
เอา
อ้าคือหยาบแท้
โอ้ย
เอาอยากให้
เอาจับถูกไปเลยตัวเอา
ยึดเลย
จับลงหน่อย
เอา
อืม อืมเห็นแล้ว
ยิงก็ได้เลย
เออเอามา ไม่เป็นไรหรอก
เอาเอาเรื่องไหน
เอายี่สิบนะบ่ต้องเอาซาว ได้บ่ล่ะ
ไม่ไรเนี่ย ก็นั่นอะไรเลย
เจ้าจะได้ยี่สิบ
เออ
มาถึง
มันยี่สิบเอ็ดมันเจ้าสิบเก้าฮะ
ฮะ
มันเจ้าสิบเก้าบ่
ปากมัน
เอาเอาเลยสินะฮะ
ฉันมาบ่ล่ะ
ยังไง ยังการเลย
เดี๋ยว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 เขาฉีดไปก่อน สีหง
บอกแล้วว่า
เดี๋ยวสั่งเปลี่ยน
โอ้ขึ้นมาเทิงก็รูมอดรูบักใหญ่ตั่วหนิ
โอ้ยนี่ว่าเปลืองเรียบนี่หลอดหนึ่งอยู่เนี่ย
เลยนะ
เอา
มันบ่ได้ก็เฉลี่ยกันเอา
อืม
เล็กน้อย
เห็นปะ
โอเคเอา
สี่ห้าหกเต็งต่ำลางเทื่อก็มี พู้น
เรียนไปยังไง
รู้การรู้งานแท้เดะอันนั้น
หัวเสื่อมบ่
หัวเชื่อมตัวนี้
เออ
ยกขึ้นยกขึ้นยกทางพู้นขึ้น พู้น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 เออ ข้อยแฮ่งย้านแต่มันเสีย
อุ้ย
เชื่อมก่อนคนแล้วเดะ
เป็นภาษีกาลับเอาเนี่ย
โอ๊ย มันรู้จักการจักงานเนาะ
ฮะ เดี๋ยวว่ามันพี่หลอกเว้ย
อุ้ย นั่นมันหลอกคนอยู่เรื่อย เอ๊ะ ว่ามันเหยียบขี้
ว่ามันเหยียบขี้วะ
เอาเลยเนาะ
เอาเอายกมันเสมอเมียนเลย
เอายกขึ้นเอาโลด ไปเก็บของ
ตั้งเมียนอย่างเดียว
พู้น ฟังเสียงว่ามันเชื่อมเหล็กดีมพู้นเดะ
เฮ้ยฟังเสียงมันปิปิปิ
พรวดพรวดออก
เปาะออก
พ้อออกอิหยัง
ผิดน้อยหนึ่ง
อื้อ
เสียงไฟกะให้เนาะ
ลันเต
โอ๊
เป็นทาง
ย ว่ามันเชื่อมเหล็กดีม
เออไปเนี่ย
ข้อออกอิหยังมันอยู่ญ้อนขี้มันอุดข้างในซื่อซื่อ
อยู่ย้อนเห็นมันมาติ
อืม
ขี้แดงขี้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 นั่นแหละ
ฮ้วย อู้ อิหยังอันนี้
ติดเก่า ไม่ใช่ ไม่ไหนที่เก่าอ่ะ
เอาสิมายิ้มนะล้างน้ำมันสินั่งนี่บ่
นั่นแหละมันดังข้างใน
อืม
อืมแม่น
ไป
เอาแหล้ว รางน้ำมันสิทับอยู่เทิงตัวสุดท้าย มันสิทับอยู่เทิงแป
ตั้งแต่เสมอมันบ่
แม่นเออ
ตัวนั้นก็ใส่อีกตัวหนึง
ใส่ว่าตัวไหนไม่ใส่
ตัว
ใส่แล้วเนาะ
ตัวนั้นตัวสุดท้ายบ่ต้องใส่
ต้องใส่มันบ่
นี่คือว่า
บ่ใส่บ่ใส่
ก็ลืมไปเนาะจะไปยิงใส่ใส่ใส่หยังเนาะ
ใส่ร่างน้ำไม่นิ้ว ร่างน้ำที่สี่เลย
ตัวนั้นเพิ่นพับผิดตัวนั้น มันต้องพับสูง
เอาปิดจากเป็นเนาะ
อืม
อ่า เนี่ยนั่นใช่ไหม
ไปเก็บของ
ไว้ก็ได้บอกได้
เนี่ยตัวนี้มันเสียไม่ค่อยมาบ้างเลย
เสื่อมเพิ่นว่าเมี้ยนเนาะ
อ๋อ
ว่างหั้นนี่
อ๋อ
เก็บของหั้นตั่วคันว่าเมี้ยนเนาะ
โอ้ยขอสร้างคิดเด้